ชุดครัวพี่น้องเอ๋ย ยังบ่ได้ใส่คอตู้พี่น้อง ตู้ฉันก็บ่แจ้งเลยพี่น้องเป็นหยังบ่ บ่เปิดไฟมันก็จะประมาณนี้แหละ สายไฟรอบเลยแหละพี่น้องเอ๋ย รอบเลยรอบแผง เฮ็ดเองก็ได้ไฟว่าซั้น สร้างปนุษเพิ่นสร้างเฟอร์นิเจอร์เพิ่น มีบานเปิดพร้อม เป็นเป็นเป็นกระจกเป็นตู้กระจก กระจกแล้วก็มีสั้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมีสั้นใส่ เก็บของโชว์เนาะพวกกระเป๋าพวกอัน อย่างทั้งหลายเลยเนาะ อันนี้ก็ผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย แต่งร้านกาแฟ ลูกค้าเขาขายกาแฟเนาะ อันนี้ก็อีก งานสไตล์แบบนี้เนาะ งาน งานสไตล์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่งห้องทีวีเห็นไหม ที่วางบนนี้ก็ได้ทีวี หรือว่าสิห้อยอยู่เถอะห้อยอยู่ ไร้หินนี่ก็ได้เลยพี่น้อง อืม อืม ผู้ใดมีบ้านเฮ็ดบ้านงามๆเนาะ แต่งเฟอร์นิเจอร์ลาไปก่อนเด้อพี่น้องปองปายเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย มาดู